อายุไม่ถึงดูไม่ได้นะ
32
32อะไรเหรอ
ปรับพศรอล่ะครับ
ปรับพศรอแล้วครับ
มาแล้ว
อะไรใครเอ่ยแมวเวียกงเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
สวัสดีครับพี่
นี่ไงใครบอก IS 3นี่ IS 6 E 6นี่เห็นไหมนี่ E 6เลทอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับผม
คันนี้เกราะหนาไหมครับ
คันนี้เหรอ คันนี้หัวหนานะ แต่ก็ไม่ได้เชิงแบบว่าหันข้างให้เขาไม่ได้หรอกนะ
อันนั้นมันน่ากลัวไป
อันนั้นมันน่ากลัวไป
อีส-6โดนเจาะแก้มตุย ไม่เล่นในคอมหรือว่าโทรศัพท์
อันนี้ในคอมนะ
คอมของพี่เองใช่ไหม
ใช่คอมพี่เองสิ ไอ้น้อง ไดเวอร์ตุย
อ้าวเข้าเกมมาสุ่มได้บานาน่า
เอามัน เอามัน เอายิงมัน สิวัตรยิงมัน มันเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วสิวัตร
สุ่มได้กล้วยติดรถเฉย
เอ้ยสิวัตรยิงมัน ยิงเข้ามา อืม โอ้ย รอดได้ยังไงเนี่ย รถเราคันมันใหญ่นะมันเบิ่มไปหน่อย <laughs> เป้าสายตา
ยิงไม่เข้าจะไปเด้าใครได้
<coughs> คือ เออยิงไม่เข้าจะไปเข้าใครได้ว้ายคนละเรื่องกัน ขอบคุณที่กดติดตามด้วยจ้า โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลย
T29 ใช่ไหมครับ
อันนี้ T34 ครับ T34 คันเบิ่มๆเลยครับ ในรถเหลือ3คนเองอะ แต่ก็จะไปนะเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน ไปคุยกับรากมะม่วง เกือบ
สวัสดีวันจันทร์อังคารค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ปะโท
ตอนพี่เข้าเกมมาได้สุ่มกล่องกล้วยไหมผมสุ่มได้กล้วยติดรถเป็นหวีเลย
ไม่ได้สุ่มอ่ะ ผมไปกดกล้วยตรงเต็นท์นะ ไปกดกล้วย100 ครั้งตรงเต็นท์มา <coughs>
หอยทากตั้งราคารถถังพรีเมียมไว้แพงจัด ถ้ากด 10,000 ครั้งละ
เมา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  เมา เมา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 ออกออกก่อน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  เมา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 
หนูตัวเล็กๆ
หนูตัวเบลเลอร์ตัวเล็กที่ไหน โหถอยแทบไม่ทัน แต่เมื่อกี้มีเหมือนจะมี Panther ด้วยนะ Panzer Panther Panther ขอบคุณที่กดติดตามด้วยจ้า
หนูสู้สู้
เดือดจัด reload แป๊บนึงนะ
ผมยิงเมาได้
ความยิงเมาได้โอเคดีใจด้วยดีมากไม่งั้น
รถเกอะไรคะ
รถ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 เกอะไรคะรถดีฮะ อุมามิ แถวนี้มี
ได้เวลากำจัดหนูแล้ว
<laughs>
War Thunder ต้องใช้คอมสเปคอะไรครับ
คอมสเปค War Thunder
ผมเคยเรียกกินตะขาบว่าโซ่
ตีตะขาบว่าโซ่เฮ้ยก็ไม่เป็นไรหรอกนะถ้าแบบว่าถ้าเรายังไม่รู้อ่ะถึงเราจะเรียกว่าโซ่มันก็ไม่มีใครว่าหรอก ถ้าคนที่เขาทัศนคติดีเขาก็จะไม่ว่าอะไรเองหรอกนะ เขาจะบอกสิ่งที่มันเขาไม่เรียกโซ่เขาเรียกว่าตีนตะขาบนะ เอ๊ะ ใช่ไหมวะ เฮ้ยไม่ใช่แต่ว่าติดเสาปูน
สเปคหอยทากครับ คอมต้องมีเปลือกเหมือนหอยทากต้องจ่ายเงินให้หอยทาก30,000เพชรคอมต้องเดินได้แค่นี้
คอมต้องเดินได้แค่นี้
อีกกล้วยกล้วยกล้วย555อันโคตรเล็ก บอกจุดให้หน่อย
มาร์กแล้วครับ มันอยู่ในบ้านนะ
พี่เคยเจอโปรไหม
ยังไม่เคยเจอนะหรือผมดูไม่ออกก็ไม่รู้นะ
มันอยู่ในตึก
เดี๋ยวจะถอยหลังไปเข้าไปทางซ้ายหน่อย ใช่มันอยู่ในตึกมาร์คให้แล้วเดี๋ยว
ดีครับ
ดีครับสวัสดีครับโกโจซาโตรุ
ไป 40,000 กว่าบัญชีละ Battlefield 5 ใน Steam จาก 1,500 เหลือ 97 บาทเอง
ฮะ
ผมโดน Double A ยิงแต่ตาถั่ว
ซื้อ ซื้อครับ ซื้อนะต้องซื้อนะ
รีบรีบรีบ
ฟรีฟรี ซื้อเก็บไว้เลย Battlefield 5ซื้อเก็บไว้เลยครับ <coughs> สนุกจริงสนุก เป็นเกมที่ยิงแล้วสนุกมาก
แต่หมอไม่ได้อยากเล่น Battlefield อยู่แล้วและแม่หมอก็ไม่ให้ซื้อเกม
เอ้ย โอกาสแบบนี้มันไม่มีแล้วนะครับบอกเลย <laughs> แถวนี้มันอะไรกันครับเนี่ย
รุกหนัก
ลุกหนักมากตอนนี้ <coughs> ไทเกอร์ ไม่โดนคลังกระสุน ขอย้ำไม่โดนคลังกระสุน ยิงให้ที ผม reload อยู่นะ สวย Tiger 2ก็ Tiger 2เถอะครับ โหลดกระสุนแป๊บ
มาช่วยผมด้วย
มาช่วยผมด้วย โอเค กำลังไป
คนดูเริ่มเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน 555
<laughs> ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคนดูเยอะขึ้น เรื่องดีเลยนะที่เขาเข้ามาเห็น แล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะ ไอ้น้อง มาใครแล้วนั่น
ถ้าเอาจริงๆนะหมอเล่นเกมแนวปืนยิงกันมันต้องตอบสนองไวแต่รถถังไม่ต้องขนาดนั้น
<laughs> มันก็จริงอะ <coughs> รีเฟกเราต้อง <coughs> เฮ้ยกินน้ำแป๊บนึงนะไม่ไหว
ผมดูตั้งแต่มีคนดูแค่3คน
อืม
ติ๊กบอกตำแหน่งกดตรงไหนครับพี่
มันต้องไปตั้งค่าก่อนนะ โอ้โห
พี่ไลฟ์วันไหนมั่งครับ
ช่วงนี้จะเป็นไลฟ์ช่วงวันนี้เป็นไลฟ์ช่วงเช้านะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังเป็นช่วงเช้าอยู่
เอาลีโอพาร์ด1ไปลดกระสุนพอโหดอยู่
ไปลดกระสุนพองกระจู <laughs> เอากระสุนไปน้อยๆนะเดี๋ยวผ่านหนึ่ง ยาวไปเยอะ